อันนั้นแน่หัวร้อนกันอยู่แล้วสิ มาดับร้อนกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเพชรฟ้าราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำ นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมตอง ThoRpido นะครับก็กิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับก็หลายๆคนน่าจะรอ Burn Odin กันอยู่ผมก็เช่นกันนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยเพื่อนๆได้ Burn Odin กันมันๆแน่นอนนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยเขาชื่อว่าค่ำคืนดวงดาวแต่ว่า หลักๆแล้วเนี่ยไฮไลท์มันก็จะอยู่ที่ตรงนี้มันเลื่อนได้นะท่านผู้ชมนะข้างล่างนะ นี่ครับชุด flare นะครับก็เรียกว่าเท่มากๆนะครับเป็นชุด flare มนุษย์อวกาศนั่นเองนะครับก็สาย flare เนี่ยห้ามพลาดนะครับผมก็เล็งๆไว้เช่นเดียวกันนะครับทำ quest ทำครบอะไรอย่างเงี้ยได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแต้มเนี่ย นะครับอย่างแรกเนี่ยเพื่อนๆหาคู่ก่อนเลยนะครับเนี่ยผมก็ได้คู่แล้วนะครับ อันนี้จะต้องคุยกันดีๆเพราะว่ามันจะมีพวก quest ต่างๆนะครับก็อย่าลืมช่วยกันทำ quest ด้วยนะครับตัวนี้เป็น quest ที่ ต้อง ทำร่วมกันนะครับเนี่ยมันจะเป็น login หล่าบงหล่าบอสตกบงตกปลา Burn Odin อะไรพวกนี้นะครับก็อันนี้มี quest ได้ทำเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของ อธิษฐานอันนี้ก็เนี่ยเพื่อนๆก็ใช้เซนนีนะครับมาอธิษฐานรายวันได้ทั้งหมด สิบสาม ครั้งนะนี่ครั้งละ หนึ่งแสนหกพัน ก็คือมาเผาเซนีนั่นเองล้านหกกดไปเลยจ้า ปะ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  อ๋อเดี๋ยวนะ สามครั้งแรกใช้เซนีนะครับครั้งต่อไปใช้คริสตัลแล้วอันนี้ก็เริ่มไม่คุ้มแล้วนะ ต่อมาร้านมีอะไรให้แลกบ้างก็เหมือนเดิมนะครับมุกเดิมเลยอัปเกรดตีบวกออฟแมวสัตว์เลี้ยงอันนี้ก็เป็น flare เก่านะครับอาวุธเงาอันนี้เป็นฮอครัชนะครับใครทำเงาเจ็ด แต่แรกได้แค่สามก่อนเท่านั้นเองนะครับแต่ก่อนนี้จะเป็นสัตว์ขี่นะครับยานอวกาศนะและนี่ก็เป็นส่วนหลังไหนดูยานอวกาศหน่อยสิว่า เอ่อมัน ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ยู เอฟ โอ จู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 โอ้วิ่งสี่เองแล้วก็ไม่สามารถจะ ใช้ตอนโจมตีได้นั่นเองก็ขี่ม้าเหมือนเดิมไปเศร้าๆไป <laughs> อ่านะครับแล้วก็ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นพวก monster นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ ทุกตัวฟาร์มได้ทุกตัวที่เลเวลเก้าสิบสี่ขึ้นไปตั้งแต่ม้าดำขึ้นไปเนี่ยก็สามารถที่จะ ไปฟงไปฟาร์มกันได้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายแล้วคือ ให้ดูชีตอันนี้ ก็อันนี้เป็นชีตที่คำนวณนะครับว่า แลกอันไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับ ซื้อวัตถุดิบเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะ คำนวณราคาจากในตลาดกลางของเพื่อนๆได้นะครับ มาดูว่าเอ้ยอันนี้คุ้มหรือเปล่านะครับ หรืออันนี้ซื้อมาแล้วถูกกว่าเห็นไหม เนี่ยอันนี้ก็ เอาไปใช้กันได้นะครับ ใครที่เป็นศิลป์คำนวณสายคำนวณก็จัดกันไปเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ อันนี้ก็ ข้อมูลจาก Discord และ Ragnarok X University เช่นเดียวกันนะครับ เอาละ แล้วก็ถามว่าฟาร์มตัวไหนดีเท่าที่ ดูใน Discord เขาคุยกันเขาบอกขนาดกลางนะ ฟาร์มขนาดกลางเนี่ยก็จะให้ พวก ของเนี่ยอย่างเงี้ย มัน drop ดีที่สุดแล้วนะฮะพวกขนาดกลางนะครับ ก็จะเป็น มีขนาดกลางมีอะไรบ้างพวก Wanderer เห็นไหม Alarm อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ขนาดกลางนะครับ นี่แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็ขนาดกลางเช่นเดียวกัน เอาละ ขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ มาตามล่าชุด อวกาศกันดีกว่านะครับผม ชุดผู้ชายผู้หญิงอันนี้น่าจะไม่ไม่ต่างกันนะฮะ นี่นะครับ แต่ถ้ามีอันนี้คือ มันก็ต้องใส่คู่กับหัวอวกาศด้วยนั่นเองนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย นี่เห็นไหมฮะ Go to the moon กันไปเลยนะครับ มันตัวบวมๆหน่อยนะ <laughs> เอาละครับผม ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เฮ้ยบอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้วเอามาละ